สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยแพทก็จะพามารีวิวการตกแต่งภายในของคันนี้กันนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยทางโรงงานของเราเนี่ยตกแต่งไว้อย่าง Exclusive สุดๆเลยค่ะลูกค้า ใครที่ชอบความหรูหรานะคะ จะต้องชอบคันนี้มากๆค่ะ เพราะว่า option เราเนี่ยใส่จัดเต็มมากๆเลยค่ะลูกค้า เริ่มจากด้านนอกนะคะ เราเนี่ยได้นำรถคันนี้เนี่ยไปทำเป็นสี Jet Black นะคะ ซึ่งคุณภาพสีเนี่ยก็เป็นคุณภาพสีแบบ High End นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันค่ะ ที่เป็นไฟ Daylight ค่ะลูกค้า ตัวระบบประตูของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบประตูไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ด้านในของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบใหม่ทั้งหมดนะคะ ลูกค้า ตัวหลังคานะคะ ลูกค้าคันนี้เนี่ยก็จะเป็นลายอะคริลิกแบบตารางนะคะ ซึ่งวัสดุอะคริลิกที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นวัสดุอะคริลิกคุณภาพสูงค่ะลูกค้า นี่ไฟเนี่ยจะส่องสว่างมากกว่ารุ่นอื่นนะคะ ตัวไฟเนี่ยนอกจากมีสีขาวแล้วเนี่ยเรายังสามารถปรับเป็นโหมดหลายสีได้นะคะ ลูกค้า โดยที่เราจะปิดตัวนี้ค่ะ นี่แล้วก็เปิด อ่ะ อันนี้จะเปิดให้ดู นี่ค่ะ แบบนี้ เปลี่ยนได้หลายสีมากๆเลยค่ะ ลูกค้า กลับมาที่สีเดิมค่ะ ตัวระบบไฟรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าคันนี้เนี่ยจะมีหลายที่มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟซ่อนด้านข้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ หรือไฟตรงขอบด้านข้างตรงนี้ค่ะ เป็นดีไซน์แบบใหม่พิเศษนะคะ ลูกค้า การหุ้มรอบคันของคันนี้นะคะ จะเห็นว่าเราจะใช้ลายไม้เป็นหลักนะคะ ลูกค้า จะให้ feeling ที่ให้ความรู้สึกคลาสสิกมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวแอร์เนี่ยก็เย็นเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า เพราะว่าช่องลมเนี่ยมีเยอะเหมือนเดิมค่ะ คันนี้นะคะภายในของเขานะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะแบบแปดที่นั่งนะคะ ลูกค้า โดยที่ด้านคู่หน้าเนี่ยก็จะเป็นกัปตันซีทค่ะ ตัวกัปตันซีทตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะสามารถปรับได้ทั้งหมด หก ทิศทางเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะคะ ลูกค้านี่เดินหน้า ถอยหลัง หรือว่าปรับเอนนอนนะคะ และอีกไฮไลท์หนึ่งนะคะของคันนี้ค่ะ ที่จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้ค่ะลูกค้าผ้าม่านไฟฟ้าค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะไม่เหมือนปกติค่ะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยไม่มีแบบธรรมดานะคะ ลูกค้าบอกเลยค่ะ เวลาที่เราจะควบคุมนะคะ เราก็จะใช้ตัวรีโมทตัวนี้ค่ะ กดเปิดขึ้นค่ะลูกค้า นี่หรูหราสวยงามแล้วก็เวอร์วังมากๆเลยค่ะ ใครที่เป็นสายหรูเนี่ยต้องชอบค่ะคันนี้ อ่า แล้วก็ปรับลงมาเหมือนเดิมนะคะ นี่เป็นไง ส่วนตัวแผงด้านข้างตัวนี้นะคะ ลูกค้าไม่ใช่แผงธรรมดาเหมือนกันค่ะ เพราะว่านี้เนี่ยเขาก็จะมีที่วางของที่วางแก้วให้อเนกประสงค์ค่ะ มีช่อง ยู เอส บี นะคะ รวมถึงปลั๊กไฟบ้านค่ะ และที่พิเศษที่สุดนะคะ คือนี้ค่ะ จะนำเสนอเป็นโต๊ะค่ะลูกค้าเป็นโต๊ะพับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำงานบนรถหรือว่ากินข้าวบนรถนะคะ อันนี้เนี่ย เหมาะมากๆเลยค่ะ แล้วก็สะดวกสบายมากค่ะ เราก็แค่เลื่อนเบาะแล้วก็สามารถใช้งานได้แบบนี้ค่ะ เวลาพับเก็บก็แค่ดันขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะลูกค้า เก็บ ก็จะเนียนกับด้านข้างไปเลยค่ะลูกค้า คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวฉากที่เป็นทีวี สี่สิบสาม นิ้วค่ะลูกค้า สามารถสไลด์ขึ้นลงได้นะคะเดี๋ยวสไลด์ให้ดูค่ะ สไลด์กลับขึ้นมา ตัวทีวีลูกนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสมาร์ททีวีนะคะ เป็นทีวีที่ใช้ในบ้านนะคะ ลูกค้า เราสามารถดูได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Netflix ค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า เวลาที่เราจะดู Netflix หรือว่าอื่นๆนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตรงนี้ค่ะ นี่ ตัวคอนโซลนะคะ ลูกค้าจะมาพร้อมกับวิทยุ Android สิบ นิ้วตัวนี้ค่ะ ซึ่งเป็นระบบ Touch Screen นะคะ เราสามารถดู YouTube แล้วก็ลิงก์ขึ้นจอแบบนี้ได้เลยค่ะ คอนโซลอเนกประสงค์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าที่เก็บของเนี่ยมีให้เยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางด้านซ้ายด้านขวานะคะ ส่วนออปชันเสริมของเขาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะค่ะ นี่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ลูกค้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นโต๊ะพับนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยคนนั่งยังไม่มีโต๊ะพับค่ะ แบบนี้ ตัวตรงกลางเนี่ยก็ยังจะมีช่องให้วางของนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีที่เก็บของให้อีกค่ะ ด้านล่าง ตรงนี้ค่ะ แผงควบคุมระบบไฟทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ลูกค้า จะเห็นว่ามีการควบคุมได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือว่า ระบบไฟของหลังคานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุดเครื่องเสียงดิจิตอลค่ะ อัปเกรดให้อย่างครบสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะลูกค้า ใครที่ชอบความหรูหราที่เหมือนยกบ้านมาไว้ในรถเนี่ยจะต้องชอบคันนี้มากๆเลยค่ะ ใครอยากได้แบบนี้นะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ที่ Line แอดยนต์เจริญค่ะ วันนี้แพทไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ